สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันอีกที่เก่าเหมือนเดิมนะครับมื้อนี้ ตรงกับวันที่สิบเอ็ดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ พาเบิ่งบ่อกบนะครับของ คุณวนิดา วนิดาฟาร์มนะครับ อยู่บ้าน นกเขาทองตำบลโอโล อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะครับ อันนี้กบ เราว่าประมาณเดือนเศษๆนะครับเรามาตั้งแต่ เป็นลูกหวกนะครับนี่ เอาหวกมาเลี้ยงเอาครับนี่สวยป่ะพี่น้อง สวยงามผมว่า อันนี้ประมาณจักหาโตโลเลยนี่คือตัวใหญ่ดีเลย ก็คือเลี้ยงไงไงไว้เถอะ นี่นะพี่น้องบ่เราเห็นสวยสวยพี่น้องเห็นป่ะบ่ กระช่างใส่ ใส่ผ้ามุ้งเขียวล้อมสูงร้อยยี่สิบเมตรเพื่อนร้อยยี่สิบเซน โดยประมาณนะครับ นี่ก็เฮ็ดบ่อไว้ในดินบ่อดินนะครับ ซับน้ำเองสูบน้ำใส่นะครับ น้ำก็ต้องเปลี่ยนยากสูบใส่แล้วก็มันสิซับลงในดินเองนะครับ ก็ให้อาหารธรรมดานะครับ ครบเดือนกว่า ประมาณจะ ห้า หกเจ็ดแปดตัวโลนะครับประมาณ โดยประมาณนะครับ มีใส่ไงนะครับมูนี่ <coughs> หลายบ่อครับพี่น้อง พูดเพิ่งกำลังสิเฮ็ดบ้านนะครับ กำลังสร้างบ้านนะครับถมดินเรียบร้อยนะครับ นี่บ่อหนึ่ง นี่บ่อที่สองพี่น้อง นี่ พอสังเกตแต่อยู่ในไอ้ ถ้าอยู่ในไอ้มุ้งเขียวนี่ปากมันสิซอยๆลงนี่เห็นป่ะพี่น้อง มุ้งกระโดดตำนะครับ กระโดดกระโดดตำผ่าเขียวนะครับ มันสิปากสิซอยๆนะครับนี่ นี่ เห็นป่ะพี่น้อง ใส่ผ้าแสนมุ้ง ผืนเดียวครับ เพราะว่ากบมันต้องการแสงต้องการความร้อนนะครับถ้ายุ่นร้อนนี่สบายพี่น้อง แต่ว่าคันยุ่นหนาวหนาวสิมีปัญหานะครับ นี่ เบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับ นี่บ่อหนึ่ง นี่ก็ใส่เล็กลงมาอีกครึ่งหนึ่ง ใส่กลางนะครับ เป็นบ่อเดียวกันวะครับนี่ อันรุ่นเดียวกันวะ ว่าหวกมากกัน นี่รุ่นเดียวกันครับ มันกบดำกบเหลือง ผมว่ากบเหลืองเด้ดิแม่นบ่มาจากไสนี่ คันกบดำนี่ปึ๊ดเด้ผมว่า นี่นี่ นี่มันกบผสม สายผสมสิ นี่ เหี้ยพวกอันนี้รุ่นเล็กเนาะ ก้นบ่อสิเอิ้นเอ้า คือมีผ้าดำน้ำ
จ้าผ้าดำมันเลี้ยงป่าตะกี้นั่นเลี้ยงป่าจ้ะ
เราเอาตัดออกตีนบ่
จ้า
โอ้ตัดออก บ่เต้นเนาะ ดีเลยมื้อนี้คันเอาผ้าดำใส่มันสิบ่อันนั้น ปากมันสิบ่แตก
แม่น
มันสิบ่เต้นนะมันสิบ่เต้นชนผ้า มันมันบ่รู้จัก ถ้ามันมุงเขียวมันสิเต้นมันสิมันวันสิออกกระไดเต้นน้องน้องต่ำ สวยว่าพี่น้อง โอ้เราเห็นบ่อแบบนี้เฮ็ดดีเลยเนาะ ผมสิเลียนแบบแบบนี้ก็นะ ตอนดินต้องดีเด้ดินต้องเหนียว จังค่อยอยู่ได้คันดินทรายบ่ค่อยอยู่ปานใด อันนี้รุ่นไหนนี่
อันนี้รุ่นอัน เอาลงมารุ่นสุดท้ายเอาลงมาอีกสิบเอ็ดโล
โอ้อันนี้หัวคือกันบ่
จ้า
สิบเอ็ดโลคือได้หน่อยแท้
ได้น้อยอันขายไปแล้ว
โอ้ขายไป โอ้ขายไปน้ำเนาะเหลือหน่อย หัว เอาเบิ่งหมูนี่พี่น้อง อันนี้ก็หัวหัวคือกันบ่
อันนี้ก็ลูกฮวก
อันนี้ก็ลูกหัว เอ้า โอ้หมูนี่เห็นบ่มันย่านกันบ่อยู่มุมตัวน้อยเห็นบ่ มันย่านเขามันบ่ได้กินเงี้ยเด้นี่เราต้องแยกออก มันย่านหมูอยู่ข้างล่างโอ้เป็นห่วงอยู่เหรอยังอยู่ตัวนี้
จ้า
โอ้ ห่วงอยู่ยัง อันนี้มาใหม่พี่น้องนี่ มาจากโกสุมพิสัยนี่พี่น้อง มาจากสวนเศรษฐกิจพอเพียง กำลังเต้นดงเลียงดงเลียงอยู่พี่น้อง สี่พันตัวนะครับ เรามาเทียบกันว่ามันเป็นไง มันสิรอดบ่แล้ววะ ตัวน้อยกำลังเต้นหาหม่องอยู่ นะครับ ดีแล้วครับพี่น้องผมว่าบ่อแบบนี้ ใส่น้ำบาดาลนะครับ วันนิดาฟาร์มโอ้อันนี้ครบไงตัวนี้ ใส่ อันนี้ใส่ผักเป็นแพร่นะพี่น้อง ใส่ได้อยู่ สวยงามดี นี่ก็ใส่ผักเป็นแพร่กัน เอาคลิปนี้เอาไว้ทำนี้ก่อนเด้อพี่น้องพอกันไม่กินมาเด้อ ปลูกต้นตะไคร้แล้วยืมซับตะไคร้เด้อพี่น้องกดซับตะไคร้กดไลค์กดแชร์เพิ่นว่า สวัสดีครับ